ช่วงเจ็ดประจันบาน
สวัสดีครับแฟนๆทุกท่านครับสำหรับเจ็ดประจันบานวันนี้ฟุตบอลฟีฟ่าคอนเฟเดเรชั่นคัพ รอบแรกและสุดท้ายกลุ่ม เอ คู่สำคัญบราซิลพบอิตาลีคือทั้งสองทีม ผ่านเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็อยู่ที่ว่าใครจะเลือกเล่นยังไงเพราะว่าแต่ผมมองว่าอย่างน้อยต้องพยายามชนะเพื่อหนีคือต้องการเป็นแชมป์กลุ่มเพื่อคงจะต้องหนีสเปนที่มีแนวโน้มว่าจะได้เป็นแชมป์ของกลุ่ม บี อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้ อย่างบราซิลเจ้าภาพยังก็ต้องจัดเต็มไว้ก่อนเพราะ ยังไงก็ต้องมองว่าขอให้ถึงรอบชิง ส่วนอิตาลีนี่แหละผมมองว่าเซซาเร่ ปรันเดลี่อาจจะต้องพักผู้เล่นบางคนเพราะว่า ออพอถึงรอบรองเจอ สเปนก็เจอไป นะครับดูแล้วอย่างนี้เนี่ยความมุ่งมั่นความจริงจัง ผมว่าบราซิลของหลุยส์ฟิลิเป้สโคลารีมีมากกว่า อย่างน้อยก็มีกองเชียร์ที่อยากเห็นบราซิลชนะทุกนัดเพราะฉะนั้นต้องจัดตัวเล่นเต็มๆครับเนย์ม่าร์นำทัพเหมือนเดิมส่วนอิตาลีก็คงจะเป็นทีมผสมครึ่งๆเพราะฉะนั้น บราซิลดีกว่าแน่ น่าจะเฉือนชนะไปได้หรือไม่ก็เสมอแล้วบราซิลก็ได้เป็นแชมป์กลุ่ม ผมมองว่าถ้าไม่ หนึ่งศูนย์ ก็บราซิลจะเสมออิตาลี หนึ่งหนึ่ง ครับ
สวัสดีครับลีหมิงนะครับวันนี้เนี่ยก็คงพูดถึง Confederation ใน รอบแรกนะครับนัดสุดท้ายของกลุ่ม เอ นะครับเจ้าบ้านนะครับมะนิลาบราซิเลียนนะครับก็เข้ารอบไปแล้วนะครับพร้อมกับอิตาลีนะฮะรองแชมป์ยุโรป งานนี้ก็เตะกันไปเพื่อเป็นที่หนึ่งของกลุ่มนะครับเพราะว่าถ้ากลายเป็นที่สองเนี่ยแนวโน้มจะต้องไปเจอสเปนสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คงไม่มีใครอยากเป็นที่สองแน่นะฮะ บราซิลมีลูกได้เสียดีกว่านะครับแต่ว่าก็ศึกศักดิ์ศรีเจ้าบ้านนะครับวันนี้ลองดูนะครับ บราซิลเนี่ยเป็นงูเหลือมกับเชือกกล้วยเวลาเจออิตาลีเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับคู่นี้บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นเสมอกันเพราะว่าตัวสำรองลงมาเล่นอิตาลีก็คงเจอสเปนก็เจอสเปนนะครับแต่ถ้าชนะได้ก็ดีเสมอแน่นอนนะครับรับประกันได้แล้วก็คู่นี้เนี่ย มีโอกาสจะไปเจอกันรอบชิงชนะเลิศได้นะครับเพราะว่าดูสเปนแล้วก็หุ้ยไม่เท่าไหร่ชนะตาฮิติแค่ สิบศูนย์นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจ็ดประจันบานกับนายนินายกูรูนะครับวันนี้อยู่กับผมมสินพงศ์นะครับก็มาฟันธง Confederation Cup นะครับก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ตอนนี้ยังอยู่ในกระแสอยู่นะครับรอบแรกนัดสุดท้ายนะครับไปดูกันที่บราซิลกับอิตาลีก่อนนะครับในกลุ่ม เอ นะครับฟอร์มไม่ดีทั้งคู่เลยนะครับแต่กลายว่าสองทีมนี้เข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะชนะคู่แข่งมาสองนัดรวดบราซิลนัดแรกชนะญี่ปุ่นนะครับนัดที่สองชนะเม็กซิโกแต่ว่า เจียนไปเจียนมานะครับโดยเฉพาะเกมกับเม็กซิโกนี่หลายๆคนบอกว่าน่าจะเสมอมากกว่านะครับขณะที่อิตาลีนะครับ เกมแรกชนะเม็กซิโกนะครับนัดที่สองชนะญี่ปุ่นแต่ว่านัดชนะญี่ปุ่นนี่ก็รูปเกมไม่ดีนะครับมีอยู่หลายๆช่วงเลยที่โดนญี่ปุ่นกดดันอย่างหนักนะครับคู่นี้สูสีนะครับบราซิลได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับส่วนอิตาลีนี่ก็ถือว่าสไตล์การเล่นของพวกเขาแล้วก็เป็นผู้เล่นชุดใหญ่บราซิลชุดนี้เนี่ยจุดอ่อนอยู่ที่กองหน้านะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าชาติยิ่งใหญ่อย่างบราซิลในกองหน้าจะยังต้องใช้เฟสกับโชอยู่นะนะครับแต่ยังดีที่มีเนย์ม่าร์นะครับซึ่งทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยถือว่าเนย์ม่าร์เนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับยิงไปแล้วสองประตูคู่นี้สูสีนะครับมีโอกาสที่จะเสมอกันค่อนข้างจะสูงนะครับแต่ว่าถ้าจะมีผู้ชนะเนี่ยมองไปที่บราซิลมากกว่านะครับเนื่องจากว่าได้เปรียบเรื่องของเสียงเชียร์ครับ
สวัสดีครับอ๋อ อ๋อทางนี้สวัสดีครับ <laughs> เป็นไงไม่ฮาเลยนะฮะอ่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังนะฮะและก็คุณผู้ชมนะครับทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ครับกับช่วง อ่า เก้าสิบเก้า Guru นะฮะไม่ได้เข้ามาหลายช่วงเออไม่ได้เข้ามาหลายอาทิตย์จะลืมชื่อช่วงวันนี้ก็วิเคราะห์ฟุตบอลคอนเฟเดเรชั่นคัพนะฮะก็ระหว่าง บราซิลอิตาลีก่อนแล้วกันนะบราซิลอิตาลีนี่ก็ดูแลบราซิลเล่นในบ้านเริ่มจะดีวันดีคืนท่ามกลางเสียงประท้วง เสียงกร่นด่าของประชาชนที่อดอยาก ปากแห้งก็ตามเนี่ยแต่เหมือนยิ่งเป็นแรงส่งให้บราซิลเล่นดีเนย์ม่าร์เริ่มจะเล่นได้เข้าระบบกับเพื่อนๆกับพวกโชว์พวกนะฮะกองกลางตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นพวกเปาลินโญ่พวกออสการ์พวกฮักผมรู้สึกว่าตอนนี้หลุยส์ฟิลิเป้สโคลารีเริ่มจะปรับจูนทีมเข้าที่ละนะฮะเรื่องตัวผู้เล่นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงบราซิลตอนนี้เนี่ยผมมองว่าเกมกระรับบราซิลเนี่ยดีมากไม่ว่าจะเป็นประตูอย่างฮูริโอซีซ่าหรือว่าคู่เซนเตอร์อย่างเตียโก้กับทางด้านดาวิดลุยส์นะแล้วก็กองหน้าเนี่ยเนย์ม่าร์กำลังเข้าฟอร์มขณะที่อิตาลีเนี่ย จะสังเกตได้ว่าเกมที่เจอกับญี่ปุ่นเนี่ยเกือบตายนะฮะก็เอาชนะมาได้แบบหวุดหวิดใช้ลูกเก๋าประคองตัวมาฟอร์มอิตาลีช่วงนี้เจอกับบราซิลผมว่าไม่น่ารอดนะฮะคิดว่าบราซิลเนี่ยซึ่งก็เล่นในบ้านด้วยน่าจะเป็นฝ่ายชนะคือเกมนี้เนี่ยจะปล่อยสำรองลงหลายคนแหละโดยเฉพาะอิตาลีน่าจะปล่อยสำรองลงเยอะแต่บราซิลเนี่ยน่าจะเอาตัวจริงลงเกือบครึ่งค่อนทีมเพราะว่าเล่นในบ้านเป็นเจ้าภาพต้องรักษาหน้าตัวเองไม่อยากแพ้นะความจริงจังบราซิลจริงจังกว่าฟอร์มอยู่ในช่วงที่ดีกว่าก็คิดว่าน่าจะเป็นฝ่ายชนะไปได้สำหรับบราซิล
สวัสดีครับ พบกับผมอ้วนเพเกอร์อีกครั้งครับในช่วงของ เจ็ด ประจันบานนะครับ วันนี้ FIFA Confederation Cup สองพันสิบสาม นะครับ คู่บราซิลนะครับ เจ้าภาพจะลงสนามกับอิตาลี ซึ่งทั้งสองทีมก็ผ่านเข้ารอบไปแล้ว ใครจะเป็นแชมป์ของกลุ่มเท่านั้นเองนะฮะ แต่ถ้าดูแล้วดูจากฟอร์มการเล่นก็ต้องให้ ทางด้านของบราซิล นะฮะมีภาษีดีกว่าอิตาลี ซึ่งก็ดูยังมีปัญหาเรื่องเกมรับเหมือนกันนะเจอเกมเจอญี่ปุ่นจริงๆก็ไม่น่าชนะนะครับดังนั้นถ้าบราซิลนะครับแม้ว่าอาจจะส่งสำรองลงเล่นบ้างอิตาลีก็อาจจะมีพักสำรองนะครับเพื่อที่จะ พยายามที่จะ พักเอาไว้เล่นในเกมรอบรองมากกว่านะครับแต่ยังเชื่อว่าด้วยสปิริตแล้วก็เสียงเชียร์จากเจ้าภาพนะครับจะทำให้บราซิลเป็นผู้ชนะในเกมนี้ได้นะครับก็ยังชอบทางฝั่งของบราซิลมากกว่าน่าจะเฉือนชนะอิตาลีไปสัก สองหนึ่ง ครับ
สวัสดีครับผมนายที่นายกูรูนะครับก็ตอนนี้อยู่กับผมเก่งยิ่งยศนะครับจากสปอร์ตรีแลกนะครับก็มาถึงช่วงนี้เหมือนเดิมครับผมฟุตบอลคอนเฟเดเรชั่นครับนะฮะเรามาว่ากันถึงคู่นี้กันก่อนเลยดีกว่าครับอิตาลีกับบราซิลเจ้าภาพนะฮะก็ต้องพูดได้เลยว่าบราซิลเจ้าภาพเนี่ย ได้เปรียบทุกอย่างฮะทั้งเรื่องของเสียงเชียร์เองก็ดีเรื่องตัวของผู้เล่นเองก็ดีนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าอิตาลีมา ในทัวร์นาเมนต์นี้ก็ไม่ค่อยได้เน้นสักเท่าไหร่นะครับผมก็พูดได้เลยว่า บราซิลเจ้าภาพน่าจะเอาชนะไปได้นะครับสองประตูต่อศูนย์แล้วกันครับ
ช่วงเจ็ดประจันบาน